ว้าว ทุกคนคงได้ดูรายการ The Masked Singer ใช่ไหมครับ ชอบจิงโจ้ไหม จริงๆแล้วชอบเพลงอะไรของจิงโจ้บ้าง น้องสอง
How am I support?
ร้องไปแล้ว
How am I support?
How am I supposed ยังไม่ได้ร้องเลย
Back at one ก็ได้
จริงๆแล้วก็ Versace เนี่ยครับเป็นเพลงหนึ่งที่ชอบร้องให้ทุกคนฟังนะครับ เพราะว่า มันเหมือนกับว่า เอ่อเป็นเพลงที่ทำให้เรากลับมารักกันอีกทีนึง ที่ทุกคนชอบเพลงนี้นะครับ ก็เลยต้องร้องทุกครั้งนะครับเวลามีโอกาสนะครับหวังว่าทุกคนคงจะชอบเพลงนี้นะครับ ใครชอบก็สามารถปรบมือกันได้นะครับ ครับผมอ่ะวันนี้รู้สึกว่าเราจะมีของมาฝากทุกๆคนด้วยนะครับ เป็นเสื้อเล็กๆน้อยๆ